ศึกละครหลังข่าวลุกเป็นไฟ แอฟ ตรี หมาก ญาญ่า พิ้งพลอย ปักธงฟาดฟันชิงเรตติ้ง ได้เวลาส่องโผละครหลังข่าวของช่องยักษ์ใหญ่ที่พร้อมเข็นผลงานคุณภาพ นักแสดงมากฝีมือลงจอแบบไม่มีใครยอมใคร และวันนี้มาเปิดดูโปรแกรมล็อตวันจันทร์อังคารกันก่อนดีกว่า บอกเลยว่าคนดูอึ้ง เริ่มต้นกับทางวิกสามพระรามสี่กันก่อนกับจนกว่าจะได้รักกัน กับความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน สู่ความดราม่าครั้งใหม่ การพบกันอีกครั้งในรอบหลายปีของหมากปริญ และญาญ่าอุรัสยา หลังสร้างความประทับใจกันมาแล้วในคลื่นชีวิต ไปขึ้นรถไฟฟ้าที่หมอชิตกันบ้างกับเรื่องแผนลวงบ่วงมารยา นำแสดงโดยบอดี้การ์ดหนุ่มรูปหล่อธันวาสุริยจักร ที่ขอมาประชันบทบาทพิงค์พลอยประภาวดีเป็นครั้งแรก ปิดท้ายกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ถึงเวลาสงครามสมรส คว้านางเอกมากฝีมือ แอปทักษะอ่อน ปัชดะ ตรีพรพัฒน์ ร่วมพิสูจน์ฝีมือเคมีใหม่ที่ชั้นศาลกันได้ สามเรื่องเด็ดของสถานียักษ์ใหญ่ในช่วงละครพรามไทม์บอกเลยว่าน่าดูทุกเรื่อง ว่าแต่อยากชมเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ